นี่เราตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 2นี่พากันมาทำเพื่อจะได้พบประสบการณ์ทางธรรม ประสบการณ์ทางธรรมนี่มีอะไรทุกข์ อยู่เฉยๆก็ทุกข์หายใจเข้าก็ใจจะขาดตายถ้าเราเห็นประสบการณ์อันนั้น มีนะนี่บางคนนั่งสมาธินี่หายใจเข้านี่เหมือนกับใจจะขาดตายมีแต่อะไรมาบีบมาคั้นทุกข์ไปหมดเลย อยู่เฉยๆไม่เห็นเป็นอะไร แต่พอมานั่งสมาธิ หายใจเข้าใจออกมันหนักมันแน่นแน่นหน้าอกหายใจขัดเคืองไปหมด เหมือนใจจะขาดตาย ทีนี้อีกคนหนึ่ง มีแต่ความสุข ทำสมาธิไปลมหายใจละเอียดผ่อนคลายปล่อยวางร่างกายก็สงบจิตใจก็ระงับ สบายมีความสุขพอใจ ทั้งสองอันนั้นก็เป็นประสบการณ์ทางธรรม ที่มีความทุกข์มากๆนั้นคืออริยสัจ ปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเจน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เบื่อหน่ายซะก่อนเอาอันนั้นแหละมาเป็นอารมณ์เอาอันนั้นแหละมาดูทุกขังอริยสัจจังปริเยยัง ทุกนั้นท่านจะต้องกำหนดรู้มันอย่างยิ่ง เมื่อรู้ไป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 ทุกเท่าไหร่ก็ทุกดูไป ไปจนถึงที่สุดทุก อันโต ทุกขสะอันตกิริยายกระทำที่สุดแห่งทุก ไปถึงที่สุดทุกนี่มันจะต้องทุก ทุก ที่สุดทุกมันอยู่ด้วยกัน ถ้ายังไม่ไปถึงทุกข์ที่สุดก็ไม่ถึงที่สุดทุกข์ เพราะเหตุนั้นอริยสัจในธรรมจักรปวัตตนสูตรพระพุทธเจ้าจึงสอนทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติ ทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่จะต้องกำหนดรู้ รู้มันก็ไปให้มันทุกข์มาเถอะไม่ใช่อย่างนี้อย่างมัน พอทุกข์ไปวันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันใจจะขาดตายทุกข์ในโลกมารวมกับเรานี่ แต่เราก็ไม่เบื่อหน่ายไม่หนีดูอยู่รู้อยู่เข้าไปในจิตอันเป็นเจ้าของทุกข์นั่น ไปถึงจุดหนึ่งเมื่อทุกข์ที่สุด มันจะมีคำถาม โดยไม่ใช่เราคิดขึ้นมาดอก มันจะถามเหมือนฟ้าแลบปั๊บ ใครเป็นผู้ทุกข์มันจะบอก มันจะถาม คำตอบเหมือนฟ้าผ่าก็สวนกันขึ้นมาถ้ามันไปถึงสุดไม่มีใครทุกข์โว้ยมันบอกโง่เขาไปเป็นเจ้าของพรึบเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือ ไอ้คำถามนั้นมันจะเป็นสมุทัย ไอ้คำตอบมันเป็นนิโรธพรึบขึ้นมา ไม่มีใครทุกข์โว้ยโง่เขาไปยึดเฉยๆหายวับเบาแว่ง ความทุกข์นั้นหายเป็นปิดทิ้ง แล้วก็เกิดความแน่ใจตามหลังว่าโอ้นี่คือทาง เพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดจึงบอกว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคแปลว่าทางแต่เอามาไว้ข้างหลัง ความจริงเราก็เดินไปตามทางนั่นแหละ แต่ยังไม่ถึงความแน่ใจในมรรคจนกว่าเมื่อใดความทุกข์ดับพรึบลงไปเปลี่ยนไปจางไปคลายไป เมื่อนั้นก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมานี้มันถูก เพราะความทุกข์ที่มีอยู่มันหมดไปในขณะนี้มันถูก เหมือนกับเรากินข้าว ในขณะที่หิวกับขณะที่กินอยู่นั่นนะ หิวก็หิวกินก็กินอร่อยก็อร่อย แต่เวลามันอิ่ม ความหิวก็หายไป อร่อยอร่อยก็หายไป ความอยากกินอีกก็หายไป เราก็รู้จักมรรคคือแน่ใจว่าการกินนี่นำไปสู่ความอิ่มแก้ปัญหาความโหยหิวนี้ เหมือนโยมมาจากกรุงเทพเหมือนโยมมาจาก อยุธยามาจากปทุมธานี มาจากนครปฐมสุพรรณชัยนาทนครสวรรค์ มากับเสียง ไม่รู้อยู่ที่ไหนนิเพทพราราม ไป ตอนที่มานั่นแหละกำลังดำเนินมาตามมรรค ทาง ขึ้นรถมาจากกรุงเทพขึ้นรถมาจากนครสวรรค์มาจากสุพรรณ ถามเขาไปเรื่อยตรงนี้กำลังเดินตามมรรคอยู่ สอบถามเขาไปเรื่อย เขาบอกว่านี่แหละทางไปนิเพทพรารามเดี๋ยวก็ถึง ก็ฟังถูกอยู่ที่เขาพูดนั่น แต่ความวางใจว่ามันถูก มันยังไม่แน่นอน เพราะตนเองยังไม่ถึงนิเพ เขาบอกก็ฟังถูกว่านี่แหละคือทางที่ไม่ผิดแต่ในใจเราก็ยังยอมรับ 100% ไม่ได้เขาอาจจะหลอกเราก็ได้ ทั้งที่เขาไม่ได้หลอก เพราะว่าเรายังไม่ถึงปลายทาง พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ มรรค คือทางที่ผ่านมานั้นปรากฏตอนที่มาถึงนี้ปรากฏชัดว่ามันถูกแล้ว ทางที่มาถูกมานิเพถูกแล้วถ้าไม่ถูกมันจะมาถึงนิเพไหม มันต้องไปที่อื่น เพราะเหตุนั้นคำว่ามรรคในอริยสัจจึงเอาไปไว้หลังนิโรธ เมื่อใดปัญหานั้นดับลงประจักษ์แจ้งก็มั่นใจการปฏิบัติว่าถูกทางนี่คือมรรค ขอให้เราทั้งหลายมีประสบการณ์ทางธรรม คือความทุกข์เนี่ยที่พาตื่นมาดึกๆดื่นๆมานั่งให้มันเห็นทุกข์ บ่แม่นว่าโอ้ยตายบัดนี้แล้วเมื่อนี้จะบ่ได้ไปเข้าโรงพยาบาลซะบ่น้อว่าซั่นมันแล้วเท่าแล้วมันจะเห็นหยัง ทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดความสุขจิตมันสงบลงไปมันระงับลงไป ความสุขอันนี้เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าต้องการให้โยมเข้าถึงอันนี้ เพราะว่าออกไปบ้านนี้จะไปพบความทุกข์ใหม่ เอาความทุกข์เอาความสุขที่เราพบจากความสงบแห่งจิตแห่งใจอันบริสุทธิ์นี้ ไปทวงดุลความทุกข์ที่จะมีมาข้างหน้านี้ ทุกโขตินนาทุกขปเรตา ความทุกข์รออยู่ที่บ้าน ปัญหารออยู่ที่บ้าน ความทุกข์ยังอยู่ในจิตในใจขณะนี้ไปบ้านจะมีปัญหารอคอย ทุกข์น้อยทุกข์มากไม่รู้ล่ะมันมีคอยอยู่ จึงบอกว่าทุกขปเรตามีความทุกข์รอคอยอยู่ข้างหน้านี้เบื้องหน้านี้ แต่ถ้าเราพกเอาความสุขอันละเอียดอ่อนปราณีตสงบระงับที่เงินกี่แสนกี่ล้านซื้อเอาไม่ได้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โลกียะปุถุชน ผู้มีประสบการณ์ทางธรรมน้อย อสุตตวาปุถุชโนปุถุชนผู้ไม่ได้สดับอริยธรรมจากอริยเจ้า ปุถุชนโลกิยะปุถุชนผู้มีประสบการณ์ทางธรรมน้อย เมื่อเขาได้ประสบพบพานความสุข ทางกามสุข เขาก็ลุ่มหลงหมกมุ่นสยบชื่นชอบยินดีเชิดชูบูชา แต่เมื่อเขาประสบทุกข์อันเกิดจากโทษของกาม กามนั้นแตกสลายพินาศทำลายพัดพรากไป เขาก็เต็มไปด้วยความขื่นขมระทมทุกข์อย่างใหญ่หลวงตีอกชกหัว เขาไม่มีทางอื่นใดที่จะเป็นประสบการณ์ทางธรรมหาทางออกจากทุกข์เขาก็จะไปหา เวทนาใหม่ โดยเขาเข้าใจว่าเวทนานั้นจะแก้ทุกข์ ก็เป็นเวทนาของปุถุชนที่แสวงหากาม มาดับทุกข์ทางกามเหมือนเอาไฟมาดับไฟ ไอ้ที่เขาไปกินเหล้านะ เขาทุกข์ เขาไปหาสิ่งมาดับทุกข์เขากินแล้วให้มันลืม สดชื่นบานเมื่อดอกไม้บานยามเช้าเพิ่นว่าตัว พอจับแก้วใส่กันจังสิ เหมือนดอกคัดข้าวบานเย็นกระลืบกึบกึบเพิ่นว่าตักเข้าไปตะเว้นตกดินเดี๋ยวเพิ่นยังว่าบานเช้าอยู่หั่น กินแล้วก็เมาเมาแล้วก็ลืมทุกข์ลืมยากพอหมดนั้น ทุกข์อีกเป็นหนี้เป็นสินทะเลาะกับลูกกับเมียหมดเงินหมดทอง บางทีไม่มีทางออกก็ไปลัก ไปขโมยไปคดไปโกง การกระทำอย่างนั้นเขาก็ทำเพื่อจะแก้ทุกข์ เขามีความทุกข์ แต่สุตตวาอาริยสาวโกอริยสาวกผู้ได้สดับ ธรรมของพระอริยเจ้าผู้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้มีประสบการณ์ทางธรรม แม้จะได้ประสบความสุขความเอิบอิ่มพอใจจากกามสุข เขาก็ไม่หมกมุ่นสยบ จะสดชื่นแค่ไหนจะหวานชื่นดื่มด่ำทางกามแค่ไหนเมื่อเราได้พบความสุขอันเกิดจากสมาธินี้มันจะทวงดุล มันจะไม่หลงเพราะว่าความสุขของกามนั้น วันหนึ่งมันจะพัดพราก มันเหมือนกับ ก่อไฟให้แสงสว่าง ด้วยหญ้า มีควันอยู่ มีเปลวอยู่เมื่อหมดเชื้อมันก็จะมอดไป ความสุขชนิดอันเกิดจากกามต้องอาศัยบุคคลอื่นอาศัยสิ่งอื่นอาศัยบุคคลภายนอกอาศัยสิ่งภายนอกอาศัยเปลี่ยนอารมณ์อาศัยปลุกเร้ากระตุ้นอารมณ์แห่งเวทนาไปเรื่อยเพราะจึงไม่ปลอดภัยเต็มไปด้วยความผิดหวังชอกช้ำระกำขมขื่นโอกาสที่จะพบกับความทุกข์จึงมีอยู่ตลอด ทีนี้สิ่งที่เราพบเราค้นหาจนพบคือความสงบลงแห่งจิต ความดื่มด่ำซาบซึ้งผ่อนคลายตลอดนี้ เราเห็นได้ว่าไม่ได้อาศัยคนอื่น ไม่ได้อาศัยสิ่งอื่น ไม่ต้องอาศัยอามิสเงินทองไปซื้อหา แม้จะมีแสนคนก็ไม่สามารถทำให้เกิดมีในใจเราได้ พ่อทำให้ไม่ได้แม่ทำให้ไม่ได้ลูกทำให้ไม่ได้ผัวเมียทำให้กันไม่ได้ มันต้องทำเอาเองอันนี้มันเป็นของภายในซะแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงปลุกเร้าให้ญาติโยมเข้าถึง เมื่อเข้าถึงอันนี้เรียกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ทางธรรม ได้ดังอกดังใจชื่นชอบยินดีก็ไม่หมกมุ่นสยบ เมื่อสูญเสียพัดพรากจากสลายไม่ตีพงตีพลายไม่เร่าร้อนระทมขมขื่นจนเกินไป เพราะยังมีอีกอยู่หนทางเลือกแห่งชีวิตที่เราจะไปให้ถึง ดีไม่ดียิ่งมีประโยชน์มีกำไร ถ้าเรามาค้นพบความสุขชนิดนี้ความสงบชนิดนี้จิตใจอันบริสุทธิ์สะอาดว่างโล่งโถงอย่างนี้ มันบริสุทธิ์รสชาติแห่งความสุขชนิดนี้